รอวันจะมาหา รอวันที่แฟนเพื่อหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็น
ครับสวัสดีครับองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินโบราณต้องบอกเงินโบราณนะครับมันไม่ใช่เงิน 100% ครับ เนื้อเงินโบราณนะครับ ฝัง แร่เหล็กน้ำพีนะครับ ผสมแร่เหล็กน้ำพี พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อเงินผสมแร่เหล็กน้ำพีก็เป็น อะไรที่หายากนะครับ ก็บอกว่าหายากสุดๆนะครับ ก็ควรค่าจากการบูชาสะสมนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ ช่างโบราณนี่มีความสามารถเก่งมากนะครับ สามารถทำ แร่เหล็กน้ำพีนะครับ มาอยู่ในองค์พระได้นะครับ เราก็ต้อง คิดค้นกันต่อไปนะครับ ว่าแร่เข้าไปอยู่ได้ยังไงนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีครับ มีเงินมีทองใช้ครับ สวัสดีครับ